สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ <coughs> ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะว่าผลมันจะออกอะไรเนาะเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูลาวสตาร์เนาะผลออกหนึ่งเจ็ดห้าสามสามนะครับหนึ่งเจ็ดห้าสามสามก็หลุดไปเนาะ ก็มีห้ามีสามแต่ว่าไม่เข้าคู่นะครับเด่นวิ่งลูดหลุด นะครับ กับต่อที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผลออกเก้าแปดสี่หนึ่งศูนย์ ก็ใครนำ ก็เข้าเก้าวิ่งลูดเนาะแล้วก็แปด นะครับ ก็จับไปเก้าแปดผิดอยู่ตัวเดียวเลขห้าไม่มาเนาะมาเลขสี่ ก็เข้าแปดวิ่งลูดเข้าเก้าเลขวิ่งนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสอง แนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็มาดูวันที่ยี่สิบสอง ลาวสตาร์ แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี กับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการวิเคราะห์การ คำนวณตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสตาร์ ชุดวินวันนี้ได้เลข แปดหนึ่ง ศูนย์สองสี่ เลขเด่นเลขแปดกับหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขแปดนะครับก็จับไปเลยเนาะสี่จุดแปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ สามตัวสองแปดสี่สองสี่แปดก็ได้นะครับ มีแปดสี่ กับแปดสอง กับต่อที่ลาวสตาร์ สตาร์ก็ ชุดวิน วันนี้ได้เลข เจ็ดแปดหนึ่งสองสาม นะครับเลขเด่น เลขเจ็ดกับเลขแปด ก็จับไปที่เลขแปดเหมือนกันนะครับก็จะเป็น แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม จับไปที่ หนึ่งเจ็ดแปด ก็มีเจ็ดแปดเนาะกับ แปดหนึ่ง นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ